อันนี้ก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนกันแต่ตำรวจงานเข้าคุณผู้ชมดูภาพโพสต์ก่อนนะครับคือมีคนเนี่ยเขารถเสียเหมือนรถดับเขาก็เลยโทรศัพท์ไปหาโรงพักสภ.สารภีที่จังหวัดเชียงใหม่ ข้อความขึ้นไม่เต็มจอ จะเห็นนะฮะขาดขาดเอารูปขึ้นมาฮะ แล้วเดี๋ยวเล่าย่อๆเพราะอ่านก็ไม่รู้เรื่องนะฮะประเด็นก็คือว่าคนที่เป็นรถแบตหมดคุณผู้ชมครับเขาเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมดูเสื้อนี้นะที่เราฉายภาพให้คุณผู้ชมดูมันสำคัญตรงนี้ อันที่หนึ่งรถแบตหมดโทรศัพท์ไปหาสภ.สารพีสารพีก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งอาอาสามาปรากฏว่าหลังจากนั้นเสร็จสับปุ๊บคุณผู้ชมฮะเขาโทรไปรอบที่สองเพราะมาช้ามากสุดท้ายมาจริงๆเห็นบอกมากันประมาณสองคนแล้วกลับไปที่ชุดเมื่อกี้ที่ใส่เขาก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยไม่ใช่อาสาหรือเปล่ามันมีภาพที่วงกลมเอาไว้ตรงบริเวณเอวมันมีอาวุธปืนติดมาด้วยเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นตำรวจแต่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรฮะเพราะตอนที่มาถึงรถเขาเสียเขาก็นึกว่าตำรวจมาช่วยงานหลังจากนั้นเขาบอกว่าเอาแบตสองคนนี้นะฮะก็เอาแบตเนี่ยมาเห็นบอกว่าใส่รถของผู้เสียหายแล้วก็เหมือนกับจ้ำพอจ้ำติดปึ้งรถสตาร์ทก็ถอดแบตของตัวเองกลับไป เออเจ็ดร้อยนะ ปรากฏทางฝั่งชาวบ้านก็บอกเอ๊ะเจ็ดร้อยอ่ะอ่ะจ่ายไปก่อนแล้วกันเจ็ดร้อยอ๋อสงสัยจำแบตคงเจ็ดร้อยระหว่างทางขับรถนั่งนึกในใจเอ๊ะเราขอตำรวจนี่หว่าแล้วตำรวจมันเก็บได้ยังไงวะเจ็ดร้อยโทรศัพท์กลับไปถามตำรวจเอ๊ะคุณตำรวจเมื่อกี้เนี่ยคิดเงินได้เหรอตำรวจบอกไม่คิดคิดได้ยังไงเอ้าก็เห็นชุดเป็นตำรวจมีปืน สวยฮะล่าสุดผู้กำกับเรียกอาสามาเลยวันนี้ปิดห้องคุยกับอาสาดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งตำรวจสั่งคืนเงินเดี๋ยวนี้ใช่ไหมไอ้
ใช่ฮะคือเขาก็มีการเรียกประชุมด่วนนะแล้วก็รวมถึงคนที่บอกว่าเป็นอาสาที่ไปก่อเหตุด้วยเรียกมาแล้วบอกว่าให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็บอกว่าให้คืนเงินกับผู้เสียหายทันทีเจ็ดร้อยบาทและยืนยันบอกว่าจริงๆปกติแล้วตำรวจจะต้องให้บริการกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับความเดือดร้อนโดยกรณีเรื่องแบตหมดเนี่ยจริงๆจะมีเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ที่โรงพักอยู่แล้วให้ออกไปช่วยเหลือถ้าใครได้ต้องการความช่วยเหลือ
นี่ คำถามอีกอันหนึ่งก็คือแล้วทำไมมีปืนเป็นแค่อาสา ท่านผู้กำกับวันนี้ให้ข้อมูลมาทางสายโทรศัพท์บอกว่าเบื้องต้นคุณผู้ชมครับให้สั่งปรับเปลี่ยนเรื่องเครื่องแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าต้องไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเพราะเข้าใจว่าหนึ่งชุดที่ใส่สองอาวุธปืนที่มีจนทำให้คนงงว่าทำไมอาสาพกปืนขนาดนี้เลยเหรอและจะเห็นที่เอวใช่ไหมเห็นบอกว่ารอบเอวเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เลยเรียกประชุมเป็นการด่วนแล้วก็ส่งเงินคืนให้กับผู้เสียหายรู้สึกจะมีเสียงตำรวจอาสาที่พูดในที่ประชุมอ่ะลองเปิดเสียงในห้องประชุมขึ้นมาให้ฟังหน่อย
ครับ อันนี้
เราต้องไปแก้ไขแล้วไม่รู้มันมันมันเสียหายตั้งคนเพราะผู้กำกับในใต้ที่ไปทำ ตำรวจไปทำก็ยังไม่คิดสตังค์จำไว้ว่าการฮื้อการตอบแทนเป็นเรื่องของเปิ้ลเปิ้ลจะฮื้อหรือถ้าเปิ้ลฮื้อเขาจะรับรับเป็นเรื่องของเขา ถ้าเขามาอยู่ในจิตอาสา อาสาเขามาเป็น
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้เรียกมาถามก็มีใช่ไหม
ลูกจ้าง
ใช่ฮะที่เราชี้เอาไว้น่ะ
นี่ฮะ ก็คือแล้วทำไมเขาเก็บเงินเขาอธิบายไหม
คือเขาไม่อธิบายว่าทำไมเขาถึงเก็บเงินเขาบอกเขายอมรับว่าเขาทำแบบนี้จริงๆตำรวจก็เลยมีการตักเตือนแล้วก็สั่งเรื่องของให้คืนเงินกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องชุด
ตำรวจไปทำก็ยังไม่คิดสตังค์จำไว้ว่า เขาจะหา
คุณต้องเลิกใส่ชุดที่คล้ายกับตำรวจ
การฮื้อการตอบแทนเป็นเรื่องของเปิ้ลเปิ้ล
แล้วมีหลายคนเป็นห่วงว่ามีวิทยุสื่อสาร
ถ้าเปิ้ลฮื้อเขาจะรับรับเป็นเรื่องของเขา
ใช่
ตรงนี้อาจจะไปฟังข้อมูลตำรวจเวลาเขาแจ้งผ่านวอหรือไม่ทั้งหมดนี้ก็เลยสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเขามาอยู่ในที่อาสา เราต้องไปแก้ไขแล้วไม่รู้มันมันมัน
อ้าว แต่เขาก็เห็นบอกตามรายงานข่าวเขาก็มีต้นทุนเหมือนกันตามที่ผู้เสียหายลงเพราะผู้เสียหายเองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตอนโดนจัมแบตเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยเหมือนกับมีการไปสอบถามว่าทำไมต้องคิดเจ็ดร้อยเห็นบอกว่าคนที่มาจัมแบตอ้างว่าอุปกรณ์เขาก็สึกหรออันนี้คือโทรศัพท์เช็คไปยังสภ.สารพีเข้าใจว่าตำรวจรับและตำรวจอ้างว่าอุปกรณ์เขาสึกหรอแล้ววางหูเลยเขาก็เลยโวยสิฮะวันนี้ก็เลยต้องเรียกทั้งหมดมาชี้แจงอ้าวคุณผู้ชมฮะประมาณนี้นี่คือสลิปโอนเงินเจ็ดร้อยจัมแบตเนี่ยนะฮะจบเรื่องนี้คำถามก็คือแล้วจำแบบนี้มากี่เคสแล้วเพิ่งโผล่เพราะเป็นข่าวไอ้อดีตเนี่ยกี่บาทถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ว่านะผู้กำกับต้องไปเช็คต่อด้วย